สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาวิเคราะห์แบบฝึกหัดเรื่องการเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์ข้อ 13 นักบาสเกตบอลยิงลูกจากระยะในแนวราบ 5 เมตรห่างจากห่วง ขณะที่ลูกบอลเข้าห่วงพบว่ามีความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ทำมุม 60 องศากับแนวราบ จงหาเวลาที่ลูกบาสเกตบอลใช้ในการเคลื่อนที่มาถึงห่วงในหน่วยวินาที วิเคราะห์โจทย์ เราพบว่าโจทย์ให้ Sx เท่ากับ 5 เมตรนะคะ ในทิศทางมุมคือเซตาเท่ากับ 60 องศา โดยนะคะให้ค่าความเร็วต้นคือ u เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที โจทย์ต้องการให้เราคำนวณหาค่า t คือเวลาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากตรงนี้ฟอร์มโจทย์เนี่ยมันเป็นการยิงจากพื้นไปอากาศนะคะ โจทย์ให้ค่าตัวแปร sx มาถามหา t นักเรียนสามารถเชื่อมจากสมการโพรเจคไทล์แนวราบซึ่งมีแค่สูตรเดียวนั่นก็คืออะไรคะ sx เท่ากับ ux t จากนั้น ux คืออะไร ux ก็คือ u cos theta แล้วก็คูณกับ t นะ จากตรงนี้ค่าของ sx เมื่อแทนค่าก็คือ 5 นะคะ เท่ากับ u คือ 10 cos 60 องศา แล้วก็คูณกับ t เราจะได้ว่าค่าของ t มีค่าอยู่ที่ 5 นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย 5 เพราะว่าอะไร เพราะว่า 10 cos 60 มันคือ 10 คูณกับ 1 ส่วน 2 นะคะ แล้วก็ได้ออกมาก็คือ 5 จากนั้นย้ายเข้าไปเนาะจากตรงนี้ 5 กับ 5 ตัดทอนกันก็คือ 1 วินาที เราก็เลยสรุปได้ว่าเวลาที่ลูกบาสเกตบอลใช้ในการเคลื่อนที่มาถึงห่วงอยู่ที่ 1 วินาทีตรงกับคำตอบในข้อกอนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาวิเคราะห์แบบฝึกหัดเรื่องการเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์ข้อ 13 นักบาสเกตบอลยิงลูกจากระยะในแนวราบ 5 เมตรห่างจากห่วง ขณะที่ลูกบอลเข้าห่วงพบว่ามีความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ทำมุม 60 องศากับแนวราบ จงหาเวลาที่ลูกบาสเกตบอลใช้ในการเคลื่อนที่มาถึงห่วงในหน่วยวินาที วิเคราะห์โจทย์ เราพบว่าโจทย์ให้ sx เท่ากับ 5 เมตรนะคะ ในทิศทางมุมคือเซตาเท่ากับ 60 องศา โดยนะคะให้ค่าความเร็วต้นคือ u เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที โจทย์ต้องการให้เราคำนวณหาค่า t คือเวลา